หลายคนมีปัญหาเรื่องการเลือกใช้เพลงนะคะ มันชอบจะขึ้นว่าไม่ผ่านหรือละเมิด วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเคล็ดลับในการเลือกเพลงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ไม่ละเมิดด้วยนะคะทำยังไงได้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาทำกัน อันดับแรกนะคะ เราก็อัดวิดีโอนะคะ ตามปกติได้เลย หรือเราจะเลือกฉบับร่างนะคะ คลิปวิดีโอที่เราทำไปแล้ว แต่อยากจะใส่เสียงนะ แล้วก็มาเลือกวิธีการใส่เสียงนะคะ เข้ามาในตรงแก้ไขนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะอัพเพลงหรือตัดคลิปวิดีโอตามปกติของเรานะ ตรงนี้จะมีคำว่าเพิ่มเสียง 1 จุดละ และอีกจุดหนึ่งสามารถเพิ่มจากตรงนี้ค่ะ เสียง นะคะ แล้วก็เพิ่มเสียง สามารถได้ทั้งสองที่เลยนะคะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเพลงเป็นเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ให้เรากดแว่นขยายตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านบนตรงนี้ถ้าเป็นเสียงเฉยๆเนี่ย โอกาสที่เพลงที่เราเลือกไปค่ะ จะติดลิขสิทธิ์ค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ให้เป็นเสียงเชิงพาณิชย์ค่ะ นี้ ข้างบนตรงนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นเสียงเชิงพาณิชย์ ก็แปลว่าเสียงเพลงทั้งหมดตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงใดก็แล้วแต่สามารถใช้ได้โดยที่โพสต์ไปแล้วไม่ถูกปิดกั้นไม่ถูกปิดเสียงนั่นเองค่ะ หรือสามารถเลือกใส่เพลงได้จากตรงนี้นะคะ อีกที่หนึ่งก็คือหน้าคลิปแว่นขยายนะคะ แล้วก็ด้านบนเช่นเคยต้องสังเกตว่าเป็นเสียงเชิงพาณิชย์หรือเปล่า ห้ามเป็นเสียงเฉยๆนะ เมื่อเป็นเสียงเชิงพาณิชย์ เพลงด้านล่างทั้งหมดนี้สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ถูกปิดเสียงอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ รู้แล้วนะว่าจะต้องเลือกเพลงจากตรงไหน ถ้าเอาเป็นว่าให้ครอบคลุมไว้ก่อน ลดการเสี่ยงที่จะโดน แต่หลักๆถ้าเราอยากใช้เพลงได้ทุกเพลงเลยนะ ก็คือการที่เราต้องเลือกเป็นบัญชีส่วนตัว ไม่ใช่บัญชี business ซึ่งได้ทำคลิปไว้ให้แล้วตรงนี้นะคะ เลือกจิ้มดูละกันนะคะ ก็คือการที่ไม่ได้ทำเป็นบัญชี business เราจะสามารถใช้เพลงลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมด เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เพลงเพื่อการทำธุรกิจ ก็เลยเลือกใช้ได้ แต่ถ้าเราเลือกเป็นบัญชี business แล้วก็เพลงที่ใช้เนี่ยติดลิขสิทธิ์เมื่อใดถูกขึ้นละเมิดนี่คาดโทษทันทีนะคะใครชอบความรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้ค่ะ นี่คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งในการเลือกเพลง และจะได้ไม่โดนปิดเสียงกระทันหันนั่นเองค่ะ